สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็พาอ่านการตัดหญ้าหน้าโครงการเนาะ พอตัดหญ้าหน้าโครงการแล้วเฮาก็แบ่งหน้าที่กันแม่นบ่ พ่อใหญ่ปรากฏเฮาก็สิให้เพิ่นตัดหญ้าส่วนนายเองก็สิพา มาตัดต้นไม้ต้นนี้ก็ตัดเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะวิวสูงๆงามๆเนาะ นี่วิวสูงๆงามๆถนนพัฒนาชนบทสามนะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็น ป้ายโครงการเนาะ พ่อใหญ่ปรากฏกับพูนตัดอยู่พังนั้นเนาะ พูนพ่อใหญ่ปรากฏเพิ่น โอ้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นมุมสูงๆนะพ่อแม่พี่น้อง มุมสูงๆเนาะ ข้างหน้านี่ก็สิเป็นเซเว่นข้างหน้านี่ แล้วก็ทางนั้นก็สิเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ทางนั้นก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนานี่ รถก็หลายหลายรถเนาะ หลายแห้งรีรถก็เลย มื้อนี้แบ่งหน้าที่กันกับพ่อใหญ่ปรากฏเพิ่นเนาะ ถ้าเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นอันนี้ ยังไง แยกสิบห้าเนาะทางนี้ทางนี้ทางนี้ก็จะเป็นแยกสิบห้าเขาห้องนายเนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบวิวสูงๆนะพ่อแม่น้อง วิวสูงๆเลยเนาะ โอ้น ต้นไม้ที่เขาขึ้นมามื้อนี้ ขึ้นมาตัด ตอนขึ้นก็ระมัดระวังแหน่ได้พ่อแม่น้องพอดีว่าแบบฝนตกเนาะเมื่อคืนนี้เนาะมันลื่นมันลื่นนะต้นนั้นเขาก็ตัดเสร็จแล้วเรียบร้อย มาต่อต้นนี้เนาะ ต้นนี้ก็แล้วแล้วเรียบร้อยยังเหลือแต่ทั้งเทิงทั้งเทิงนี่คือแบบบ่ได้ตัดนะนะ เอาไว้ทั้งเทิง พอตัดเสร็จแล้วเขาก็สิมา ถ่ายวิวงามๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง โอ้น ถ่ายวิวมาผากเนาะ อันนั้นก็จะเป็นแม่บ้านเขาออกไปซื้อกับข้าว นี่ หน้างานก็สิประมาณนี้แหล้วพ่อพี่น้อง อันนี้ก็หญ้าพ่อใหญ่ปรากฏตัดแล้วนะจุดนี้ก็เป็นจุดที่พ่อใหญ่ปรากฏตัดแล้วเนาะ ภาพงามๆมือนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ หลังจากเห็นแต่ภาพต่ำๆหลายมือหลายวันอันนั้นก็พังนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านเหมือนกันพ่อแม่พี่น้อง แถวนี้ส่วนหลายก็สิมีแต่หมู่บ้านเนาะ นี่ มีแต่หมู่บ้านพังนั้นก็จะเป็นแต่หมู่บ้าน หมู่บ้านหลายแถวนี้หมู่บ้านหลาย หมู่บ้านมันตรงห่วงเลยเนาะ โอ้ ฮ้อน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 พ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนอะไรเนาะ นี่จุดที่เฮาตัดเลยเนาะ อันนี้ก็ตัดเสร็จแล้ว นี่ตัดเสร็จแล้ว ผู้ใดอยากมาลินมาแวะพ่อแม่พี่น้องผ่านทางนี้มาเนาะก็อย่าลืมมาแวะ ลินน้ำนายได้เด้อนี่เนาะ จุดที่ นายพักผ่อนนายทำงานนะ โครงการที่นายทำงานเนาะก็จะอยู่หมองนี้แหละ นี่ ผู้ใดอยาก มาแวไปใกล้มาแวเนาะอยากมาแวลินน้ำกะยินดีต้อนรับ เป็นกันเอง โอ้ กิ่งไม้ก็หลายแห้งนะพ่อพี่น้องเนาะกิ่งไม้ก็ผู้ ผู้ กิ่งไม้นี่คือหลายแห้งเลยเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิลงแล้วตอนนี้ พอดีว่าตัดเสร็จแล้วเนาะก็สิลงไปกินน้ำกินใน บ่ไหวฮ้อนแท้ฮ้อนว่าขนาดเรามันบ่แดด มุมนี้แบบสวยงามดีมุมนี้เนาะ นี่ นั่นก็จะเป็นป้อมยามนะ ป้อมยาม เดี๋ยวเจอกันอยู่ข้างล่างพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะเก็บกิ่งไม้เอาไปถิ่มต่อเนาะ พอตัดลงมาแล้วพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะ ป้า ลายลี นี่แหละเหตุผลที่ว่า เราปล่อยไว้หลาย หลายเดือนเนาะบ่ได้มาตัดพอมาตัดเลยนี่กิ่งไม้มันใหญ่นะมันคือลายนะ ถ้าว่าเราตัดตลอดเวลาตัดหญ้าทุกครั้งนะโครงการแล้วก็ตัดนะมันก็สิบ่ หลายปานนี้เนาะ โอ้ นี่ ลายดี ประมาณหนึ่งรถเข็นหมดเลยเนาะนี่ทางเทิง เห็นไหมพี่น้องข้างบนเนาะ โล่งดี อันนี้ก็พออยู่ พอ แก้ไขได้อยู่เนาะพอดีว่าแดดมันก็สิถูกหญ้าเฮานะหญ้าของเฮามันก็สิบ่ บ่ตุ้ย ถ้าว่าให้มันถูกอันนี้เกินไปเนาะ มันถือคมเกินไปนี่บ่ได้เด้อพ่อแม่น้อง มันถือคมเกินไปนี่หญ้าของเฮามันก็สิบ่งาม นี่ยังเหลืออยู่หน่อยหนึง ยังเหลืออยู่หน่อยหนึง เอ้ย โอ้ยากอะลี นี่นี่ ยังเหลือหน่อยหนึง ยังเหลือกิ่งนี่อีกหน่อยหนึง เฮาก็ใส่นี่เอา นี่ จบแล้วเรียบร้อย ที่เหลือก็มีแต่สิเอาไปถิ่มเนาะ โอ้โคตรฮ้อนเลย โคตรฮ้อนเลยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งพ่อใหญ่ปรากฏเนาะว่าเพิ่นตัดแล้วยัง โอ้ฮ้อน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  นี่พ่อใหญ่เพิ่น ใกล้แล้วใกล้แล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ คือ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  โอ้ ใกล้สิแล้วแล้วนะพ่อแม่พี่น้องใกล้สิแล้วแล้วเนาะ ทางนั้นก็เสร็จแล้วเรียบร้อย เหลือแค่นิดเดียว พ่อใหญ่ปรากฏก็เสร็จแล้วมื้อนี้พ้นกะ ตกมาบ่ทันพ่อใหญ่ปรากฏเลยเนาะ อาจจะตกพูนระดับลมเก่าหรือว่ามินบุรีเนาะเส้นนั้นเนาะ อาจจะตกเท่านั้นแหละ ที่นี่ชนบทสามบ่มีผลเลยมัน นั่นต้นไม้ของเขาเนาะ พักผ่อนก่อนพ่อแม่พี่น้องบ่ไหวเนาะฮ้อนฮ้อนฮ้อน พักผ่อนก่อน โอ้ เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้านี่เด้อพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า